ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้ก็จะมานะครับ อ่า สอนนะเรื่องเกี่ยวกับการบริหารบริเวณขาหนีบอ่าอีกท่าหนึ่งนะครับนะก็คือท่า ตีเข่าด้านใน ยกเข่าด้านใน ตีเข่าด้านนอก ยกเข่าด้านนอกนะครับนะ อ่าก็คือหมุน นะครับหมุนบริเวณอ่า ขาหนีบ โดยการยกหัวเข่าสูงเข้าด้านในกับยกหัวเข่าสูงออกด้านนอกนะครับนะ โอเคนะครับก็ให้เรายืนในท่าที่สบายๆเหมือนเดิมฮะ นะ เท่า หัวไหล่ นะครับแล้วก็เริ่มทีละข้างนะครับอาจารย์จะเริ่มข้างขวาก่อนนะครับตีเข้าด้านใน นะครับ ตีเข้าด้านนอก ตีเข้าด้านใน นะในลักษณะของการ หมุน หมุนด้านในหมุนด้านนอกด้านในด้านนอกนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งมีความรู้สึกว่านะครับ ตึงบริเวณขาหนีบ ด้านใน ตึงบริเวณนะกล้ามเนื้อสะโพก นะครับ ยกออกนอกยกเข้าในยกออกนอกยกเข้าในในลักษณะของการตีเข่าเข้าในยกเข่าออกด้านนอก นะครับนะ ทำอย่างนี้จนกระทั่งรู้สึกว่าตึง บริเวณขาหนีบด้านใน กล้ามเนื้อสะโพกนะครับก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนนะมาเป็นข้างซ้ายนะครับ ยกเข่านอกใน นอกด้านในพยายามนะครับ ทำช้าๆไม่ต้องเร่งนะครับไม่ต้องเร่งนะครับไปเรื่อยๆให้เป็นธรรมชาตินะครับยกให้มัน เป็นธรรมชาติไม่ต้องฝืนนะครับปล่อยตัวตามสบาย ยกออกด้านในด้านนอก นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ นะจนกระทั่งรู้สึกว่า กล้ามเนื้อ บริเวณขาหนีบ ตึง กล้ามเนื้อบริเวณ สะโพกตึง นะครับ เสร็จแล้วเราค่อยเปลี่ยน นะ ไปบริหารจุดอื่นท่าใหม่นะครับทำอย่างนี้ทุกครั้ง นะครับก่อนการออกกำลังกายการเล่นกีฬา นะครับฝากไว้นะครับโอเคครับครั้งหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ